สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูคำอุทานกันนั่นเองนะคะ เราตกใจหรือว่าดีใจมากๆเมื่อไหร่เนี่ย เราจะใช้คำว่าอะไรนะคะนอกจากคำว่า oh นะคะคำเดียวอย่างนี้ก็น่าเบื่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันค่ะว่าจะใช้คำอื่นคำไหนได้บ้างนะ ประโยคหลักของเราวันนี้ก็คือคำว่า what a mess นะคะอ่านออกเสียงถ้าตกใจเนี่ยมีเครื่องหมายตกใจมันก็ต้องเป็น what a mess นะคะ what a mess นะคะ mess ก็จะขึ้นเสียงสูงนั่นเอง สูงmess นี่มีความหมายว่าอะไรเอ่ย มีความหมายว่าสกปรกนะคะสกมกนะคะ ถ้าใช้คำว่า what a mess นี่ก็จะมีความหมายว่าสกมกอะไรเช่นนี้นะคะ สกปรกอะไรอย่างนี้นั่นเองเนาะโอเค เราลองมาอ่านออกเสียงนะคะ ทุกคำเลย แล้วเดี๋ยวมาจะค่อยอธิบายนะคะ ว่ามีความหมายอะไรบ้าง แล้วเราจะสามารถใช้ยังไงได้บ้างนะคะ อ่ะอันแรกก็คือ what a mess what a mess นะคะ อันที่สองก็จะเป็น what a day what a day ก็คืออ่านให้เร็วเลยนะคะ what a day อ่ะอันต่อมา what a shame what a shame what a shame นะคะ ง่ายๆ แค่ประโยคละ3คำ แต่ว่ามีความหมายอย่างเช่นเพราะ what a mess เนี่ยจะมีความหมายอะไรบ้าง เรามาดูกัน อย่างที่ไม่บอกไปแล้ว what a mess mess คือสกปรกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสกปรกอะไรเช่นนี้นะคะ what a day ก็จะเป็นวันอะไรเนี่ยนะคะ แบบว่าเป็นการอุทานว่า โอ้โห เยอะมาก เหมือนเจอมาเยอะนะคะ what a day อาจจะเป็นสิ่งดีหรือสิ่งร้ายเราไม่รู้ แต่ว่ารู้แน่นอนว่าวันนี้มันไม่ธรรมดานะคะ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็น what a shame น่าอายจังนะคะ น่าอายจัง what a shame shame นี่แปลว่าอายนั่นเองนะคะ อายแบบไม่ใช่ shy นะคะ shame จะหมายความว่าอายแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ shy นี่ยังแบบบิดไปบิดมาแต่ shame นี่เป็นการที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะโอเค what a mess what a day and what a shame หลายคนอาจจะงงว่าอ้าวมันไม่ใช่ว่า what a day วันอะไรนี่อะไรอย่างนี้เหรอคะ จะพูดว่าวันอะไรนี่ก็ได้ ก็จะเป็นการอุทานว่าการที่บอกคนอื่นว่า วันนี้มันไม่ธรรมดาจริง ๆนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นประโยคคำถาม เพราะฉะนั้น what เนี่ยจะไม่ได้แปลว่าอะไรโดยตรงนะคะ จะไม่ได้ถามเอาไว้ จะไม่ได้เป็นประโยคบอกประโยคคำถามที่เอาไว้บอกผู้อื่นนะคะที่เอาไปถามคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยออกไปเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องคาดหวังคำตอบนะคะ ไม่ต้องให้เขาไปคนอื่นเขาจะไม่ตอบ <laughs> เขาจะไม่ตอบหนูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเอา what a mess ไปเนี่ย มันจะเป็นคำอุทาน เห็นไหมคะว่ามันมี exclamation mark ก็คือเครื่องหมายตกใจนะคะ เพราะฉะนั้น what ในที่นี้จะไม่ได้หมายความว่าอะไรอีกต่อไป แต่จะเป็นการที่อุทานขึ้นมาว่าเราตกใจหรือเราดีใจหรือเราเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราอายก็ได้ what a shame นั่นเองนะคะโอเคลองดูต่อไป ถ้าเราอุทานอย่างอื่น อย่างเช่น What a nice car นะคะ What a nice car What a nice car นะคะ ลองพูดตามได้เลยนะคะ What a nice car What a cute cat What a cool cell phone นะคะ มีความหมายว่าอะไรบ้าง Nice car รถคันนี้ช่างสวยอะไรเช่นแบบเยี่ยงนี้แบบสวยมากนะคะอันต่อมาก็เป็นแมวตัวนี้น่ารักจัง น่ารักมากๆนะคะ และอันสุดท้ายก็จะเป็น What a cool cell phone ก็จะเป็นแบบว่าสุดยอดโทรศัพท์เครื่องนี้เท่สุดยอดเลยนะคะ เนาะ ไม่เชื่อว่าคำว่า what a เนี่ยก็จะเป็นการที่เหมือนบ่งบอกคนอื่นว่าอันเนี้ยมันเจ๋งจริงนะคะ น้องๆก็สามารถเอาไปใช้ได้ในกิจวัตรประจำวันเนาะคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็พูดได้ว่า what a cool car what a cool place อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ โอเคมี example มากขึ้นให้น้องๆ เริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าจะเอาไปใช้คำว่า what a ยังไงนั่นเองนะคะ เราลองมาดูกันทีละอันเนาะ เวลาเราอยู่กับเพื่อนเนี่ยทำกิจกรรมเนี่ยนะคะอยู่ในทำกิจกรรมกลุ่มเนาะเราก็สามารถพูดคำว่า What a great idea What a great idea นะคะซึ่งเป็นการ encourage เพื่อนๆนะคะโดยการพูดว่าเป็นความคิดที่ดีเยี่ยมนะคะเป็นความคิดที่ดีเยี่ยมนะคะแบบ สุดยอดไปเลยนะคะหรือว่าจะเป็นอันที่สองก็จะเป็น what a small world นะคะถ้าสมมติเดินเดินห้างอยู่เนาะแล้วก็เดินไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะแล้วก็อ่ะ what a small world เป็นโลกทำไมมันโลกกลมแบบนี้นะคะโลกช่างกลมจริงนะคะมันก็ถ้าเป็นภาษาไทยเราก็จะเรียกว่าโลกกลมใช่ไหมคะกลมก็จะแปลว่า round ใช่ไหม round แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษ เราไม่ใช้ what a round world ไม่ผิดแต่เราใช้คำว่า what a small world คือโลกช่างใบเล็กอะไรเช่นนี้นะแบบว่า โลกเล็กเดินเจอกันบ่อยเนาะแต่ไม่ใช้คำว่าโลกกลมนะคะไม่ใช้คำว่า round world ใช้คำว่า small world โอเคหรือว่าถ้าน้องๆรู้สึกว่าอ้ายวันนี้แบบมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะก็สามารถอุทานขึ้นมาได้ว่า What a wonderful world อ่ะ What a wonderful day นะคะ What a wonderful world เป็นเพลงนะคะแต่ว่าถ้าเป็น What a wonderful day เนี่ยสามารถอุทานขึ้นมาได้นะคะบอกกลับไปบ้านบอกพ่อบอกแม่นะคะว่าวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆนะคะโอเคอันต่อมา What a shame What a shame นะคะสมมุติว่าเราจะบอกคนอื่นว่า What a shame I almost got full marks นะคะซึ่งมีความหมายว่าน่าเสียดายจังนะคะ What a shame น่าเสียดายจัง เกือบได้เต็มแล้วนะคะอาจจะขาดไปครึ่งคะแนนหรือ 1 คะแนนนะคะก็เกือบจะได้เต็มแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่า what a shame เนี่ยสามารถใช้ได้แทนคำว่าน่าอายจังหรือว่าเสียดายจังนะคะ ต่อมา what a nice car อันนี้อธิบายไปแล้วนะคะ what a nice car เป็นความหมายว่ารถคันนี้เท่จัง รถคันนี้สวยจัง สุดยอดนะคะ หรือว่าจะเป็น what's อ่ะ อย่างที่แม่บอกไปนะคะ อันนี้คือจะต่างกับ what's your name นะคะ ถ้าเป็น what a nice car เป็น exclamation mark นะคะ เป็นคำอุทานนะคะ ไม่จำเป็นต้องได้คำตอบ แต่ว่าถ้าเป็น what's your name เรากำลังเจาะจงถามเป็นประโยคคำถามนั่นเองนะคะ ถามผู้อื่นนะคะ เพื่อที่จะได้ข้อมูลมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคำอุทานเนี่ยเราก็พูดขึ้นมาลอยๆ เราไม่จำเป็นต้องได้ พูดไปแล้วเราจะไม่ได้ข้อมูลมากขึ้น แต่ถ้าเราพูดคำว่ามี question mark อยู่ข้างหลังเนี่ย เป็น question ที่เอาไว้ถามคนอื่นเนาะ พอถามเสร็จเราก็จะได้ข้อมูลมากขึ้น เพราะว่าเขาจะตอบเรามาใช่ไหมคะเช่นอันนี้ what's your name คุณชื่ออะไรนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ what a ถ้าเรารู้สึกว่าwhat a มันยาวไป มีคำอื่นไหม มีค่ะ เราสามารถใช้คำว่า how นะคะ how อย่างแรกก็เป็น how fast โหเร็วจังนะ how slow นะคะ ก็จะเป็นว่าช้าจัง how big ใหญ่จัง how small เล็กจังนะคะ ก็จะเป็นการอุทานเหมือนกันว่า โห มันสุดยอดในระดับไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น how อย่างเดียวเนี่ย น้องๆก็รู้ว่ามันมีความหมายว่ายังไง how นะคะ how นะคะ how อย่างเดียว แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันเป็น how fast หรือ how slow หรือ how big หรือ how small หรือว่าอย่างอื่นก็ได้ how beautiful นะคะ แล้วมี exclamation mark ข้างหลังที่ไม่ใช่ question mark นะคะ ตัวสุดท้ายถ้าไม่ใช่ question mark ก็จะเป็นการอุทานนั่นเองนะคะ how beautiful นะคะ อะไรอย่างนี้ โอเคนะ อันต่อมา โอเค เสร็จแล้วเราจะมา recap กันอีกรอบหนึ่งนะคะ น่าเสียดายจังทำยังไงดี น่าเสียดายจังจะพูดว่ายังไงดีนะคะ เป็นภาษาอังกฤษสนใจไหม น่าเสียดายจังนะคะ เป็น what a shame นะคะ what a shame นั่นเอง ช่างเป็นความคิดที่ดีอะไรอย่างนี้ ช่างเป็นความคิด ความคิดคืออะไร ความคิดคือ idea นะคะ ความคิดที่ดีก็คือ great idea อย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็จะเป็นอย่างที่เมื่อกี้เราพูดมาก็จะเป็น what a great idea what a great idea นะคะ โอเค ถูกเลยนะ ก็ให้น้องๆนะคะ ลองเอาไปใช้ดูเป็นคำอุทานที่นอกเหนือมาจากคำว่า oh หรือว่าการช็อกไปเฉยๆนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถอุทานขึ้นมาได้นะคะ เป็นการที่เรา เน้นคำนั้น สมมติคำว่า shame ใช่ไหมคะ เราก็เน้นคำว่า shame โดยการใส่คำว่า what a เข้าไป แล้วก็เน้นคำว่า great idea นะคะคำว่า what a เข้าไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าจะใช้คำว่า what a หรือว่าคำว่า how นะคะ ให้เป็นการอุทานเนี่ย ห้ามใส่ question mark เด็ดขาดนะคะ เราจะต้องใส่เป็น exclamation mark ซึ่งเป็นเครื่องหมายตกใจนะคะ ให้น้องๆลองพูดแล้วก็ ฝึกอยู่ที่บ้านนะคะ ฝึกหรือว่าไปออกไปข้างนอกก็ฝึกเจอฝรั่งก็ฝึกได้เหมือนกันนะคะ ให้ฝึกเยอะๆแล้วเราจะพอยิ่งพูดเนี่ยมันก็จะยิ่งชินลิ้น พอชินลิ้นพูดภาษาอังกฤษก็ปรือแล้วนะคะ ให้น้องๆลองดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ